สนับสนุนโดยสวนน้ำ Vana Nava หัวหินที่สุดสวนน้ำระดับโลก
ครับ
ขับรถออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไปเลย
โอ้ my god
ตามรถเลยนะ
ไปแล้วบินไปแล้วแล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยเอางี้จริงเหรอวะ
เออโคตรโหดเลยอ่ะ
อันนี้คือเขาไปจริงถูกไหม ชิบหายแล้ว
Thank God
ผมเห็นเม็ดเหงื่อพี่โก้มันไหลอยู่ใน FaceTime อ่ะ
น่าจะโดนทิ้งเสียตังค์ไหมต้องเสียค่าบัตร
วานานา วาวานานา วาวูวู ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในโซนของ Vana Nava เรียบร้อยแล้วผม
เยี่ยม
ครับผมและตอนนี้เราอยู่ของ อี พี สองนะฮะสองภารกิจไปเลย
ภารกิจวันนี้จะเป็นอะไรครับผม
โอ้โห
ใจใจใจ โอ้โหอะไรเนี่ย คนสมัยนี้เล่น
เป็นแผนเป็นแผนเป็นแผน
mission ที่ สอง ทั้ง หก คนจะต้องแบ่งออกเป็น สาม ทีมดังนี้ ทีมที่ หนึ่ง ท็อปกับมุก ทีมที่ สอง ตั้วกับปีโป้ และทีมที่ สาม ทีมคนโดนทิ้ง โก้กับบิวกิ้น จากนั้นภายในเวลา สามสิบ นาที ทั้ง สาม ทีมจะต้องไปเล่นเครื่องเล่นภายในสวนน้ำ Vana Nava ให้ได้มากที่สุด เพื่อแลกกับการได้จับฉลากของวิเศษที่จะนำไปใช้ในภารกิจต่อไป โดยที่เครื่องเล่นสีอะไรต้องจับฉลากในกล่องสีนั้น
ยิ่งเล่นได้มากคุณก็จะได้เปรียบมาก
อ๋อ
ไม่แต่ถ้าเราไม่เล่นเลยเราก็จะไม่เหนื่อยนะ
แต่ถ้าเราไม่เล่นเลยเราก็แพ้
เอาเหรอ
เอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย
ไป ไปค่ะไปทางไหนอะ
สีฟ้าใช่ไหมมึงเอาสีฟ้าใช่ไหม
ได้หมดอ่ะ
โอเคโป้มึงเอาสีฟ้าวิ่งไปก่อน
เอามันง่ายก่อน
มันไม่ง่ายเลย
ไอ้นี่โป้
พี่ไปเดียว
ไอ้นี้มันก็ต้องเล่นอยู่ดีไง
สีส้มสีส้ม
เอาไม่ได้เหรอ
แล้วทำไมเราอยู่ตรงนี้เราไม่เอาอันนี้ก่อนวะ
เออไม่ดีพี่ รีบวิ่งรีบวิ่งกันจะรีบทำไมครับผมคือยังไงคนชนะเขาก็นอนมาอยู่แล้วไม่ใช่แต่หรอกพี่ผมแม่งวิ่งมาทุก อี พี แล้วไม่เคยชนะเลย
คือพี่ตัว อยากได้สีชมพูแล้วบอกให้ได้สีฟ้า แล้วเราอ่ะอยากได้สีชมพูฮะ สู้ฮะ เป็นกำลังใจให้ฮะ
เชี่ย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  โอ้
ยังไงฮะ มีคนถอดใจ วันนี้เธอมาได้ทันเวลาพอดีมา มันไม่มีอะไรลูกมันสไลด์ลงมาตามไอ้ท่อที่มีน้ำเลี้ยงแค่นั้นแหละมันไม่ได้หวาดเสียวอะไรเลยเนี่ยแหละกูต้องมาอยู่ทีมมุกเนี่ยชีวิตเนี่ย
กลัว
ยังไม่มียังอะ
จะเป็นลมเหรอ
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ โห แย่นึกว่าทอดไข่
อ๋อเสื้อเหรอนี่ไงแล้วก็เซ็กซี่อ่ะเริ่มเลย
ปีโป้ ไงบ้างครับน้อง
สุดยอดคนมัน
โอ้ยร้อนร้อน เฮ้ยทำอะไรวะ ไปแล้วผมจะมองเห็นได้ไงอ่ะ พี่พี่ทำแบบนี้มันก็ถูกนะ
อะไรวะ อะไรวะพี่อะไรข้างใน
พี่ผมไม่โกงหรอกเปิด
แล้วป้าไอ้ อะไรวะ พี่ไม่น่ากลัวจริง เออมันไก่ว่า อะไรวะ เอาขึ้นมาคืออะไรวะเนี่ย
ไปได้เลย
วะ นี่เหรอไหน
นั่นแหละตรงกล่องนั่นแหละ
อะไรอ่ะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ที่เราที่เราเล่นกันนี่มันมีชื่อป่ะเครื่องเนี่ย
อาบิสครับผม
อาบิสครับผมมันขึ้นขึ้นนี่ maximum มากสุดกี่คนนะพี่
ขั้นต่ำเนี่ยของเราสตาร์ทที่สามคนถึงหกคนนะครับน้ำหนักรวมของผู้เล่นที่จะต้องขึ้นอันนี้คือสองร้อยขึ้นไปไม่เกินสามร้อยหกสิบสามและส่วนสูงต้องหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดขึ้นไปครับผมเรามีเซ็นเซอร์ทุกตัว
มีหมด
ก็มี
ในห้องนงห้องน้ำห้องอาบน้ำ
ห้องแต่งตัว
มีหมด
ข้างใต้เลย
มีหมดบ้า ต้องเกินสองร้อยใช่ไหมฮะ
ต้องเกินสองร้อยสามท่านขึ้นไปสองร้อยขึ้นไปชุดนี้สองร้อยยี่สิบสี่กิโลครับผม
ก็ปลอดภัย จะอะไรขนาดนั้นสัญญาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นนี้เสร็จปุ๊บอันนึงเดี๋ยวเราไปเล่นอันเดียวกันโอเค
โอเคแล้วพี่เป็นคนเล่น
แล้วแต่ ไปเลยลุย
จับ
กันตลอดทางจะไปมือแล้วครับตลอดทางครับ ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมพี่ไม่เล่นอันนี้พี่เล่นคนเดียวอ่ะ
มันแข็งอ่ะ
ไม่เอาอ่ะอันนี้พี่ทำแค่คน เดียวไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ต้องหยิบอะไรพี่หรอ
เฮ้ยเดี๋ยวว่าน้องอ่ะ พี่อ่ะ
สบายสบาย
ไม่รู้อ่ะพี่มันเหมือนกระดองเต่าอ่ะ
พี่ผมขอนั่งลง
ไปครับเขียวฟ้าบิวกิ้น
ไม่สงสารน้องอ่ะ
เร็วเดี๋ยวไปเล่นอื่นต่อโอเค
อยากจะพูดอะไรไว้หน่อย
รับรองว่ามุกจะต้องอ้วกแตกอย่างแน่นอนครับ
เกลียดพี่ท็อปแท๊บอ่ะ
ห้ามปล่อยมือเด็ดขาดบ๊ายบายปล่อยมือตอนนี้ก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
ใครบิววะ
พี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
นอนอยู่มันนอนอยู่
ไม่เอากลัว
อะไรวะเนี่ย
โอเค
อี
ตามมาบิวกิ้นเออล้วงเข้าไป
มันมีชีวิตไหม
อะไรไม่รู้อ่ะ
จริงจัง
กูว่ามันเป็นลูกแมงสาบเยอะๆ
เฮ้ยพี่บ้าปะไม่ผมกลัว ผมไหว้พี่อะ
เร็วๆเราต้องไปเล่นอย่างอื่นเองนี่กู
โอเคอ่ะเปิดตาเปิดพร้อมกัน
มันคืออะไร
อ่ะดูได้อะไร
อะไรเขียวๆ
น้ำหนึ่งลิตร
ถ่ายรับถ่ายรับใต้น้ำ
อ่ะเฮ้ยคิวคิวดิคิววะ วรนิดว่าไง
เออนี่จะตายแล้ว
วรนิดไม่มีอะไรเลย เฮ้ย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 
แม่ อยากกลับบ้าน
มันเป็น texture ที่แบบ
ผมว่ามันคือลอดช่องปะ มันคือลอดช่องใช่ปะ
มันไม่รู้แต่มันมีเขียวๆติดมือออกมา
อ๋อนั่นขี้มูกมึงหรือเปล่า
เฮ้ย
เอาเล่นซ้ำได้หยิบซ้ำหมอก็ safe ยังไงรู้แล้วเป็นลอดช่อง
เออว่ะ
เออ
เออใช่
เล่นซ้ำ
โหไม่ใช่อะไรนะมองจากข้างล่างมันก็ไม่น่ากลัวหรอกพอมาข้างบนนี่แหละ มันจะไม่น่ากลัวใช่ไหมพี่
น่ากลัวมากครับ
พี่ก็ให้กำลังใจผมดีมากเลยสุดยอด
นึกว่าเออ
ไม่เจอไม่เจอน้องไม่เจอเฮ้ยทางนี้
โอ้โห ผมรู้เหตุผลที่โป้ไม่ขึ้นแล้วเว้ยแม่งคือแคปซูลที่เราต้องไปยืนทิ้งตัวใช่ไหมพี่ อะไรนี่ยังไม่ฟิต
เร็วเร็ว เร็วเร็วสิ
กูร้อนหรอก
ตัวเร็ว
โอ้ย
หนาวเอากลับร้อนได้ผมที
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ย ลุกแล้วดิพี่แล้วต้องไปจับฉลากต่อ ลุกลุกขึ้นมา
ชีตังเมป้อง ป้อง
มันมีชีวิตใช่ไหม
ไม่บอก
มันคือตัวอะไร
เฮ้ยมันสนุกอยู่
บอกก่อน
มันไม่รู้
ทำใจ
พี่ก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันมันก็โอเค feeling good
ไม่มันไม่กู
feeling good วรนิดลงไปลูก
วรนิดกลัว
วรนิด ปุ๊บเดี๋ยว ยังไม่ได้ทำยังบ่ได้ทำอะไรยังเลย
คือจริงผมจะไม่เคืองทีมงาน Love Mission อย่างทุกอย่างเลยนะแค่บอกก่อนว่า
มึงต้องถอดเสื้อเล่นไง
จะได้ไม่กินข้าวครับผม
ไหนพี่
เออ
แน่
ที่ตรงไหน
ว้า
ว้าว มีชีวิตไหมพี่น้องแบบพี่
ไม่มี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 ลูกไม่มีไม่มีชีวิตไม่มีอะไรเลยลูก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเจออะไรอ่ะหนูเจออะไร
อะไรอ่ะ
หนูเจออะไรหนูจะเล่นเกมอีกไหมหนูบอกพี่
หนูขอลาออก
หนูจะลาออกเลยเหรอมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิ่งมีชีวิตหวานดูลูก
นี่พ่อไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ดึงขึ้นมาเลยดึง
โอเคไปเล่นเครื่องต่อไป
โอ้ย
อาทิตย์ปิดปากไปเล่นเครื่องต่อไป
บอกเราว่ามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันจะได้รู้ไปเร็วๆ
มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตไม่ใช่สิ่งมีชีวิตพี่ก็พูดเลยไงว่ามันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอะ
สบายวะ
โอ้ยเมื่อกี้เราไปเล่นมาเล่นทริค
เออทริคในการเล่นที่ปลอดภัย
ได้รู้มาจากที่เขา
เขาบอกว่าจับตลอดถังอย่าปล่อยมือนะครับ
เมื่อกี้ข้างบนนานจังทำอะไรอยู่เอาความนิดนึง
เรามัวแต่ชั่งน้ำหนักกันฮะแล้วก็มุกก็ลีลาไงผู้หญิงลีลาพันแปดแบบเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาทีอันนี้ผมก็เลยจัดการคนเดียวไปเลยครับกับสีฟ้า
คือเป็นผู้เสียสละให้
หรือว่าหลอดฟรีฟอล
รีบไปเถอะพี่เสียเวลา
เฮ้ยเรามาทีเราต้องเสพบรรยากาศวะ
เดี๋ยวค่อยเสพ
อาชีพหายเหนื่อยเหลือเกิน
เมื่อกี้หนูรู้สึกได้เลยกลิ่นเฉาก๊วยใช่ไหมคะ หิว
สีฟ้าเลยครับผมเราเลือกมาแต่ไกลต้องถอดเสื้อ ต้องถอดทุกอันเลยเหรอสีม่วงก็ต้องถอดแล้วกูพะโล้ขนาดนี้ต้องถอดเสื้อจริงอะชิบหายแล้ว ทำอะไรไม่ได้อ้วนชิบหายตอนเนี้ย
อีพีแล้วคุณยังโชว์ซิกแพคอยู่เลยนะครับ
โอ้ยมันเขียนเอาดิเอานี่ขึ้นมานี่ไม่เล่นกันเหรอคะเนี่ยหรือว่าอะไร งั้นผมรอเขาทำใจก่อนแล้วกัน
พี่ท็อปเขาอายอายพะโล้ครับอายพะโล้
เฮียพะโล้จริงว่ะนมนี่ใหญ่ใหญ่จริงฮะแม่เราเน้นหัวนมชมพู
ที่แท้กลัวลงมาช้ากลัวอโดอ่อนอ่อนดอยพี่ท็อปแท๊บอ่อนดอย
อ่า
ไหนยัง
ตา ได้อะไรโชว์กล้อง
เยลลี่
ห้าเย็น
เฮ้ยอันนี้ดูมีประโยชน์อ่ะ
เออ
แลกกันปะแต่นี้กินได้นะ
สองร้อยยี่สิบสี่กิโลครับผม
ลงมาแล้วคนหนึ่งร้อยสามสิบเหลือร้อยสามสิบร้อยสามสิบ พร้อมนะครับผม บอกเลยว่าอันเนี้ยทำอะไรเราไม่ได้หรอก ผมจะไม่มีเสียงกรี๊ดให้เครื่องนี้สักแอะ
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ
รออย่างมีความสุขแล้วเราไม่ต้องเล่น
ขึ้นมาแล้วก็มีพี่ lifeguard คอยรับต้องบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยฮะเรื่องความปลอดภัยที่นี่เรื่องของความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วข้างบนก็จะมีพี่ lifeguard คอยปล่อยอีกสองสามคนนะฮะปลอดภัยมากๆเล่นแล้วก็อุ่นใจนะ
ก็เราเสียสละมาขึ้นมาก่อนเพราะเราจะได้สำรวจว่าไหนยากอันไหนง่าย
แม่งเอ้ยต้องมาโชว์พะโล้อีก
เอาของเชียร์นะครับผม เฮ้ยดีมีกองเชียร์เว้ย
เฮ้ย Oh my god no no no
จะให้บิวกิ้นลงอันนี้
เสื้อกลับด้านเสื้อกลับด้าน
ไม่สนใจแล้ว ตัวลงมาแม่งล่างงี้ แม่งไข่ แล้วผมแม่งถอดเสื้อแล้วต้องไขว้ขวาโม้อย่างเงี้ย ตัวลงมา แล้วยังต้องไปคว้าอีก
เจอข้างล่างครับ ตลอดทางยังไม่ได้ปล่อยมือเลย
ขยับได้ด้วยอ่ะ
ขยับได้ด้วย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
พี่เราแพ้ออกลงก่อนเลยถ้าไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบอกจะได้ล้วงเลย
ก็พี่ก่อนตลอดอยู่แล้วสำหรับมุก เฮ้ยง่ายจัง
พี่มุกต่อปิด
เฮ้ยพี่ชอบใครเฮ้ยใช้ผู้หาการไม่เจอ
อะไรอ่ะ
เจออะไรพี่เห็นเจอเลยพี่ลงไปถึงพี่หยิบได้เลย
ตรงกลางเลยเหรอ
เอาแม่นๆเลย
คืออะไรวะ
กลางเลย
อ่ะโชว์กล้อง
เฮ้ย
โอ้ย ไปตายนะ
เอ้า ไปด่ามันทำไมลูก
แล้ว
ไอ้เหี้ยมันขยับได้เหรอ เนี่ย เฮ้ยพี่ อยู่ล่าง โอ้ที่แท้
อะไรเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะเจอเจอยังเจอยัง
เออ
นี่มัน
ผ้าเย็น
พี่เราเสียเวลา
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้ก็หาไม่เจอใจเย็นดิ
เร็วเร็วอะไรนะกลัวอะไรนะกลัวอะไรนะกลัว
เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่มันขยับได้จริง
น้ำไปเล่นต่อมาเร็วเร็วเร็ว
พี่มันคือตัวอะไรไม่รู้เว้ยโอ้ประเด็นคือมือแม่งคันเลยเมื่อกี้
อ่ะมึงก่อน
ไม่เอา
อันแรกกูก็ก่อน
อันไหนอันไหน
ไม่ใช่อันนั้น อ่าอันนี้
จริงเหรอมีชีวิตไหมเฮ้ย
แต่ว่ามันแบบช้า
ๆเอาดีๆพี่พี่ลุกอุ้ยเฮ้ยกลัวเดี๋ยวก่อนจริงเหรอ เออพี่โก้ก่อน
อ่ะโก้มา
เฮ้ย
เอ้ย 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 เอาขึ้นมา หยิบเลยบิวกิ้น
อยู่เฉยๆนะ
บะหมี่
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 ทำสบายแล้ว จริงเหรอ
ไปเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยมันมีตัวด้วย มีอยู่กันทีผ้าเย็นอีกแล้วสองผืนแล้ว
น้ำห้าลิตร
เฮ้ยทำไมได้เยอะ
แลกกันป่ะมึงยังไม่มีน้ำกูยังไม่มีผ้า
แต่ผม
เออ
ดิวไหมอ่าดิว
แล้วแต่เราครับ
แต่นี้แม่งห้าลิตรเลยเกิดแม่งมีประโยชน์ใช่ไหม
เอาไงอ่ะแล้วแต่พี่
มึงเอาหนึ่งลิตรไป
ไม่ได้ไม่ได้
เฉพาะ
เอาใจป่ะถ้าไม่ใจผม
นะตอนนี้เราทีมเดียวกัน
ถ้าบิดก็เป็นน้ำ ขอบคุณนะ
อ่ะโชว์กล้องอีกทีว่าได้อะไร
ผมเป็นน้ำห้าลิตรแทน
ผมเป็นผ้าเย็นห้าผืน
เล่นต่อไป
เอาไปไม่น่านะ
น่าจะพอได้ปะ
เออนี่น่าพอได้ฟ้าแดงฟ้าแดง
มาฟ้าแดง
สู้เขาฟ้าแดง
สู้เขา
ฟ้าแดง ฟ้าแดง
ไปทางไหน
มันเล่นเดี่ยวใช่ป่ะ
เล่นเดี่ยวนะ
บังคับเล่นเดี่ยวพี่เล่นเดี่ยวไปแล้วไง
ไม่มีเพื่อน
ไม่ต้องมีก็ได้เพื่อนอ่ะ
ตากล้อง
เออฟ้าแดงเล่นคนเดียว
พี่เป็นเพื่อนหนูเหรอ
พี่ไม่ลงเลย
พี่ไปกับหนูเล่นคนเดียวเหรอคะเปลี่ยนกฎหรือเปล่า
สู้เขามุกมรณิถาวรวงศ์โลก
หนูไปคนเดียวไม่ได้หนูโดดเดี่ยว
นี่เธอจะหนีเหมือนซิงเกิลใหม่เธอเหรอ
พยายาม
เรื่องขายของมันเก่งเหลือเกิน ทีนี้กลัวความสูง ไปเล่นคนเดียวอยากกินผม บอกว่าอยากกินผมไง
คือถ้าคุณอยากพิสูจน์ความแมนของแฟนหนุ่มหรือว่าเพื่อนที่คุณสนิทมานานผมแนะนำเลยให้ลองมาเล่นเครื่องนี้แล้วคุณจะรู้เลยว่าคนที่แม่งไม่กรี๊ดอ่ะแม่งคือคนแมนผมเนี่ยตัดภาพไปนะเวลาเล่นนะแมนยงกรี๊ดอะไรไม่มีแบบอ้าไม่มีแมนแมนครับผม
ตะกี้บอกกล้องว่าไม่กรี๊ดไม่กรี๊ดเป็นไงครับ
เฮ้ยแต่กูแต่จริงว่าที่นี่แม่งดี
อะไรดีครับ
เครื่องเล่นดี
ผู้หญิงก่อนเลิกดูผู้หญิงก่อนพี่ตัว
เรามาทำงานอ่ะเราต้องเก็บบรรยากาศเยอะๆเครื่องเล่นแม่งดีมากมีทุกแบบเลย
ก็เล่นด้วยกันดิ
ไม่เล่นคู่ได้อ่ะ
ไม่ไหนมันก็เล่นคนเดียวได้แล้ว
มุกมันไม่มุกมันไม่ยอมเล่นคนเดียวดิ
มึงก็ต้องเล่นทุกชิ้น
เออ ไอชิบหาย แล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยต้องถอดแว่นในรายการต้องถอดเสื้อในรายการมันไม่เคยมีรายการไหนลงทุนขนาดนี้อีกแล้วเออโพท่าเอ็กแตกก่อนลงรูเล่นรูเว้ยรู free fall สีฟ้า
โอ้ยเล่นคนเดียวเหรอแล้วห่วงมันทำไม
ไม่อ๋อในฟ้าน้ำเงินเล่นของคน
ไม่เอาพี่เล่นฟ้าน้ำเงิน
ใช่
ผมเล่นก่อนนะ
ได้
ฟ้าน้ำเงินผมเล่นฟ้าน้ำเงินนะ ผมจับไปแล้วทีหนึ่งมันเหลือแค่สองใบเขาเล่นเขาก็ไม่ได้จับ
เออเมื่อกี้มันเล่นอะไรมาให้หนู
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเขาเบอร์นั้นเลยเหรอเบอร์ใหญ่มาก
พี่ดูพี่ดูในนั้น
ปวดฉี่มากเลยอะฉี่ตรงไหนได้บ้างแช่ตัวในนั้นแล้วฉี่เลยได้ปะ
บอกว่าความจริงแล้วคนที่ร้องอ่ะเป็นคนระบายความรู้สึกเย็น
ไหนเลย
ไปแล้วอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นไหนก็ได้
อันนี้แหละอันนี้แหละน่าจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงไปรีวิว
สีนี้แหละ
เลิฟมิชชั่น
ไม่เสียงหายอ่ะ
เฮ้ยบิวกิ้นมันขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้น้อง
ตา กล่องนี้ของหมดแล้วถือว่าเสียสิทธิ์นะครับ เล่นฟรี
ไปพี่ตัวมานี่เร็วมานี่เร็วพี่ ไม่พี่เขาบอกว่าในกล่องนั้นอ่ะบัตรหมดแล้วถือว่าเสียสิทธิ์เล่นฟรี
ก็คือ
ก็ได้เหรอๆใช่
ก็คือเล่นฟรี แล้วได้อะไรไหม
ไม่ได้เลย
ผมเล่นมาแล้วก็บอกว่าของหมดอ่ะ ได้ไงอ่ะ
พี่พี่จะเล่าให้ฟังพี่มุกผมบอกเขาว่าเนี่ยลงแดงน้ำเงินเลยเดี๋ยวผมลงมาพร้อมกันพี่ก็มาจับตามผมแต่ว่าเราจับพร้อมสอง
มันจะไม่ได้วอลไปอย่างนี้
ไม่ได้
เร็ว ไม่ได้จับมียก เอ็ม เค มียก เอ็ม เค
โอเคไหม position นี้ ขอมือหน่อย
โอเคพร้อมนะครับจับจับไว้ตลอดเวลานะครับห้ามปล่อยมือนะ
พี่หนูจะไปลม
มา
อ่ะตามมึง
สติ๊กเกอร์ครับ
เฮ้ย ชีวิต
เคยแลกกันนะ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
อันนี้ดูเฮ้ยนี่มันแลกกันได้ไหม
อันนี้ดูของแพง
อันเนี้ยมันสนุก
เออ
อันเนี้ยมันเหมาะกับหนู
ใช่ใช่พี่ว่าอันเนี้ยมันยังมันยังเป็นเลเวลแบบ
เบาๆหน่อยแต่อันนู้นน่ะเราหนูไปเริ่มขวัญเสียไงอันนู้นน่ะ
เอาโก้ไปก่อนเลยพี่เสียสละให้น้องอยากให้น้องมี footage เยอะๆจะได้ออกรายการเยอะๆ
แดงครับแดง
ต้องล้วงอีกแล้ว
คือทุกคนเสร็จหมดแล้ว
เดี๋ยวรอดูพี่ท็อปเล่นฟรีก่อน
ให้หนูเดาไหมอันนี้แย่ชัวร์
เอ้าทำไมพูดอย่างนั้น
ไม่ล้วง
เฮ้ยโบเอ้ยมีเอ้า
ไอ้เหี้ย
น้องมุกมาล้วงน้องมุกมา
ไม่เอาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยดีนะผมไม่ได้กล่องนี้นะดีนะผมไม่ได้กล่องนี้
จะลองพูดมันแย่ใช่ไหมเนี่ย
ก็จะรู้จักกับพี่
ควักมาจากกระสอบเลยอะ
เจ็ด เจ็ด
อ้าวมาไม่กดแล้ว
ปล่อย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 
เอาทีพี่ไปอ่ะ
มีชีวิตใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี
ลองดูไม่ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
รายการเราไม่รังแกสัตว์
ไม่รังแกหนูอะ
อ่ารังแกเราตลอดแหละ
โกรธโกรธจริงโกรธจริง
อ่าเหลือเหลือเวลาสิบวินะ
part part สองอ่ะตัดแค่พี่เขาล้วงอ่ะได้เต็มละ
ได้เต็ม
ได้เต็มได้เต็ม อี พี ละ
ลงไปเลยเร็ว
ใครใคร
เออพี่เอง
เออ
เดี๋ยว
โอ้ยนี่ไง
นี่ไงไม่ผมไม่เกี่ยวมึงพี่ท็อปอ่ะแกล้งเขาทำไม
แล้วมึงก็ให้เขาล้วงที่เธอขออ่ะเออ
เดี๋ยว ลงไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่โดนโดนหัว
กล่องนี้มันหมดแล้วนะคะแปลว่าไม่ได้นะเสียสิทธิ์ไป
อ้าว
แล้วพี่เล่นทำไมอ่ะ
บิ้วทำไม
น้องบอกผมบิ้วทำไม
บิ้วทำไม
ไปดูรีไปดู replay เลยพี่ทำอะไรบ้างพี่เนี่ยรอคอยหนูหยอดหนูไปอย่างใจจดใจจ่อไม่ได้บิ้วอะไรเลย ไม่เป็นไรมันไม่มีละ ผ่านไปนะฮะภารกิจที่สอง
ไปแล้ว
ฝั่งไปแล้ว
ฝั่งแล้ว
สิ่งที่เราได้มาแล้วแต่ละคนมีอะไรบ้างพี่โก้
ผมได้เยลลี่ฮาริโบแล้วก็มีผ้าเย็น น้ำหนึ่งลิตรแล้วก็มีสิทธิ์ชุบชีวิตอีกหนึ่งอัน
เล่นเล่นชุบชีวิตด้วยเหรอ
เล่นสี่อันเออ
เล่นสี่อัน
ครับผมส่วนผมไม่ได้ถุงนะ
ถุงมือ
ปลอกแขนนะครับผมแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็น้ำเปล่า
เยอะไง
แค่นี้
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ว่ายน้ำ
อ๋อเตรียมเตรียมมาเองพี่
อ๋อ
เตรียมมาเองเตรียมมาเอง
ครับ โอ้ได้น้ำหนึ่งลิตรครับผมแล้วก็ที่กันแดดแล้วก็ปลอกแขนครับ
อ่า
ส่วนน้องชายของผมเนี่ย
ผมมีน้ำอยู่ห้าลิตรนะ สติ๊กเกอร์ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร
สติ๊กเกอ
ร์ลายกระโหลกใส่หมวกกันน็อกสีเขียว
เฮ้ยอัดเรา
ผ้าเย็น ซึ่งแม่งไม่เย็นเลย แล้วก็ สิทธิ์ถ่ายรูปใต้น้ำหนึ่งครั้งครับผม
ของพี่ก่อนนี่ของพี่มีเยลลี่นะครับกับครีมกันแดดนะครับ ซึ่งก็ ไม่น่าช่วยอะไรกับแดดแบบนี้
ก็ไว้กันแดดไง
ไหนน้องมูมีอะไรบ้าง
นี่น้องมูมีน้ำน้ำดื่มอนุบาล แล้วก็มีผ้าเย็นที่ไม่เย็นแล้ว
คุณรู้ป่ะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้น้ำห้าลิตรนั่นน่ะ
เออ
ของผมแต่ผมจับคือรอบแรกอ่ะผมจับได้น้ำบิวกิ้นจับได้ผ้าเย็นมารอบสองผมจับได้น้ำห้าลิตรอีกบิวกิ้นจับได้ผ้าเย็นอีกผมเลยบอกแลกกันไหม
อ๋อ
เพราะคุณมี
ต้องมีการ trade มีการ trade
ต่างคนจะได้มีน้ำและผ้าเย็น
มันก็เลยได้น้ำห้าลิตรไป
โอเค
ครับผมแต่ว่าของทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเราจะไปทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวรอดูกันไปเลยดีกว่าไป
เฮ้ยเออไอ้แกสีไป
ดี ไอ้เอียไม่กินนี้
อยู่ไหน
ไออ่อนว่าหนูอ่อนหน่อยแล้วนะ
โกงว่ะมีหลอดเดียวด้วยเหรอ
อะไรเอาสิ่งนี้มาจากไหนเนี่ย
แล้วสิ่งที่ผมเดินขึ้นมา
โอ้ยใจใจหน่อยออกมาบวกเลย
อย่ายังคนไทยไม่ยิงกัน
โอ้ my god มันแบบว่ามันพลิกล็อกฮะ